ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Wang Xinmi จ้า จะบอกว่าประมาณ 3 ชาตินะคะ ที่ไม่ได้เจอกัน วันนี้ฉันก็มาหน้าผมเป๊ะนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยจะออกไปถ่ายชุดครุยค่ะ ดิฉันจบป.โทแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ให้ดูชุดนะคะว่าชุดของเราเนี่ยก็อันนี้คือชุดข้างในแบบชิลๆนะคะ ตามสไตล์คนจีนไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าลุคนี้กันนะคะทุกคนลุคไปแบบรับปริญญาแบบชิลๆอ่ะมาที่หน้าสดเลยนะคะ ทุกคนวันนี้รีบแต่งก่อนที่จะแต่งนะคะ บอกเลยว่า ดีใจมากนะคะ ที่ดิฉันจบป.โทแล้วค่ะทุกคน ปรบมือให้ทีนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าไม่ต้องมาชมว่าดิฉันเก่งนะคะ ไม่ต้องชมว่าเรียนเก่ง ให้ชมว่าอดทนเก่งมาก คือความประสาทแดกเอยความเสียใจน้ำตาไหลเอยเนี่ย มันเทียบกับอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่ามีชุดครุยมาให้ใส่ก็รู้สึกว่าโอเค น้ำลายกระเด็น มีชุดครุยมาให้ใส่ย้อมใจก็ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะไปถ่ายรูปกัน แต่ว่าที่เสียใจอีกหนึ่งอย่างก็คือดิฉันไม่สามารถกลับไปร่วมพิธีจบที่จีนได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ฉันเข้าจ้ะ <laughs> ต้องเสียเงิน ไอ้นี่เอง ต้องเสียเงินกักตัวเองนะคะ ประมาณ1 เดือนอะกักตัว1 เดือนอะเลยจ้ะ อันนี้คือของ Innisfree นะคะทุกคนเปลี่ยนเลนแล้วนะคะ เลนก็จะดีแบบนิดหนึ่งนะคะ นี่ของ Innisfree คือแบบรักตลอด ต่อมาก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะทุกคนแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่มีขายเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่าใช้ดีมาก เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยละกันนะคะ เนี่ย บีบน้องออกมาใช่ป่ะ ทาบนมือแบบเนี้ย ดูผิวน้องเห็นไหมคะแล้วคือจะบอกว่านางเกลี่ยง่าย เกลี่ยง่ายแบบเกลี่ยโคตรง่าย เกลี่ยเล่นๆนางก็ไปนะคะอย่าเกลี่ยเล่นเยอะนะคะ มันเปลือง แต่ว่าดิฉันนะคะ เป็นคนที่เป็นตัวแทนนะคะ ขายด้วย เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้ดีอะทุกคนดูดิเห็นปะเนี่ย เกลี่ยฟรึบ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 นะคะ มันก็เสร็จแล้ว คือเคยใช้ครีมกันแดดของอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ แล้วรู้สึกว่าหน้ามันมันมาก แต่อันเนี้ยคือแบบไม่ได้ทำให้หน้ามันแต่อย่างใด ดูดิ เกลี่ยก็ง่ายนะคะ ใช้แค่แบบเนี้ย ตึ๊ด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 แบบเนี้ย <laughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคืออะไรวะ ต่อมามาลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ เพราะว่าตาดำมาก ทำงานเยอะหรือเปล่า ไม่ เป็นประสาทนะคะ นอนไม่ค่อยหลับเอามากบใต้ตากันดีกว่า คือวันนี้จะบอกว่าชุดครุยของที่จีนนะคะ เขาจะแบบไม่ได้ทางการมาก คือชุดครุยของที่จีนอะชิลมาก คือคนจีนก็ใส่รองเท้าผ้าใบ ใส่กางเกงยีนนะคะ ไปงานรับปริญญา ไปงานแบบงานจบ แล้วก็แบบบางคนก็ ไม่แต่งหน้าชิลๆอะไรอย่างเงี้ยคือที่จีนเขาจะรู้สึกว่าการจบงานจบอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ต้องตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะ ไม่เหมือนกับประเทศใดประเทศหนึ่งที่แบบว่าจะรับปริญญาทีก็ต้อง ตื่นตั้งแต่ตี 2แล้วก็ซ้อมนะคะซ้อม3วันถอนสายบัววนไปถอนสายบัวจน เข่าจะพังนะทุกคน อ่ะเกี่ยไปนะคะ ต่อมาเราจะมาใช้รองพื้นกันนะคะดิฉันก็ใช้รองพื้นอยู่ตัวเดียวก็คือนี่นะคะอันนี้นะคะของนาคือน้องเนี่ยไม่เหลือแล้วนะคะถามว่าทำไมฉันไม่ซื้อใหม่เพราะว่าฉันก็ยังไม่รู้ไงว่าจะซื้อของแบรนด์ไหนต่อนะคะก็ใช้แบรนด์นี้ไปก่อน <laughs> ชีวิตเนาะทำไมมันเศร้าอ่ะ ทุกอย่างดูแบบ <laughs> ดูวอกมากเลยอ่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวน้องก็จะแบบค่อยๆเซ็ตตัวลงไป เสร็จแล้วต่อมานะคะเราจะมาไฮไลท์กันเลยประดุจว่าเราหน้าเรียวแล้วก็ดั้งโด่งตั้งแต่เกิดนะคะอันนี้ใช้ของเป็นของใช้ของ Bobbi Brown นะคะทุกคน ถามว่าทำไมถึงใช้ของ Bobbi Brown คะแม่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคือเดินเข้าไปนะคะก็เห็นของแบรนด์นี้พอดีนะคะก็เลยซื้อ นี่นะคะของ Bobbi Brown นะ มันน่าจะมีสีเดียวนะคะก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะคือแบบเนื้อมันเนียนมากเลยนะทุกคนเนี่ยดูดิ เนื้อแบบเนื้อเนียนอะเนื้อเนียนแบบโอ๊ยนุ่มอะ นุ่มกว่าแก้มผัวอีกบอกเลยนะงงมาก ไล่ดั้งกันก่อนนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับตาของเรา ไม่อะไรมากเลยจริงๆแต่ใช้เวลานานมากนะคะต่อมาเรามาปัดแก้มกันดีกว่าอันนี้ใช้ของ 3CE เหมือนเดิมนะคะจะเป็นสีแบบตุนๆแบบนี้นี่สีน่ารักมาก สีแบบสีน่ารักสีส้มๆนะคะตุนๆแบบนี้ ถามว่าฉันป้ายมือทำไมนะคะมือฉันมองอะไรไม่เห็นเลยนะ อ่ะเราก็จะ ปัดไปที่โหนกแก้มตรงนี้นะคะ เบาๆ นี่เบาๆอย่างนี้นะคะ ตรงโหนกแก้มแล้วนะคะแล้วก็ต่อมานะคะมี่จะใช้ของนานะคะอันนี้คือแบบ อันนี้คือตัวฮิตตัวฮอตนะคะสี Orgasm อันนี้เป็นแพ็กเกจแบบ Limited Edition นะคะทุกคนสวยปัดไปที่หน้าแก้มแบบนี้ เนี่ยเราก็จะมีความแบบ ชมพูคุณหนูใดๆเนาะต่อมาเรามาทาปากกันนะคะทุกคนอันนี้ใช้ของ MAC สี544นะคะจะบอกว่าอันเนี้ยสีสวยมากดูดิ สีจะมีความแบบ ตุ่นๆอย่างนี้นะคะทาเลย นี่ สีมันจะไม่ค่อยเข้มนะคะทุกคนเราลงอันนี้ไปก่อนเนาะเป็นพื้นของเรานะคะแล้วก็ ต่อมาใช้ของ YSL นะคะนี่รุ่นนี้นะคะของ YSL รุ่นนี้ก็เนื้อดีเหมือนกันเนาะอันนี้คือสี 212นะคะ สีนี้ก็คือดีเหมือนกันเป็นสีแบบสีน้ำตาลสีผู้ดีนะคะสีแบบผู้รักมากดีใดๆอ่ะ ทาเลยนะ ใครเป็นสาวจีนแล้วไม่ทาปากแดงก็คือไม่เข้าพวก เป็นสาวจีนไม่ทาปากแดงคือไม่เข้าพวกนะคะ เสร็จแล้วหน้าของดิฉันโอ้โห โอ้โหผมร่วงออกมาเป็นกระจุกเลยอะทุกคน บ้าจริง
ผมจบป.โทแล้วครับทุกคน
พร้อมไหมคะ
นะ
ไม่พร้อมเท่าไหร่เลยนะคะดูจากชุด
วันนี้ผม ฝากยินดีกับผมด้วยนะทุกคน
อะไรนะ
ผมจบป.โทแล้วนะ
เออ
มี HSK 6ด้วย แต่ชื่อไม่ตรง บอกคุณว่า เวลาที่คุณจะไปถ่ายรูปอะคุณอย่าเตรียมตัวเยอะ
อย่าเตรียมตัวเยอะนะเนี่ยดูดิ
แค่จับเสื้ออะไรกางเกงใส่ไปเถอะ ง่ายๆ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคะ
บอกว่ารักผมไหม
ฮะ รักเธอไหมทำไมอ่ะ
เราตามใจไง
โอ้โห
ไปไหนพาไปหมด
โอ้โหกว่าจะตามใจนะคะเมื่อวานนี้ตอนที่ได้ชุดคุยมาดิฉันบอกเลยว่าตื่นเต้นมากคือแบบให้นางลงไปถ่ายรูปให้หน่อย3รูปขอ3รูปเท่านั้น นางบอกว่าไม่เอาเหนื่อยจะนอนนะคะ สุดยอดป่ะบอกเลยนะคะว่าสุดยอดมาก ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ลอนดอนสตรีทแล้วนะจ๊ะคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าดิฉันเนี่ยไม่สามารถกลับประเทศจีนได้นะคะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากคือเรียนมา3ปีนะคะรออยู่อย่างเดียวก็คือกลับไปถ่ายรูปจบกับเพื่อนๆที่จีนนะคะแต่ว่าไปไม่ได้อาจารย์บอกว่าต้องกักตัวประมาณ1เดือนแล้วก็ออกค่ากักตัวเองนะจ๊ะ ฉันก็เลยอ่ะโอเคนะคะตัดอกตัดใจก็มาถ่ายที่นี่นะคะ ลอนดอนสตรีทนะคะรู้สึกว่ามันน่าจะเหมือนต่างประเทศที่สุดแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือคุยสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนเพราะว่าปอโทนะคะ ถ้าปอโทก็จะเป็นคุยสีน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็แถบสีชมพูแบบนี้นะ อันนี้หมายถึงว่าเรียนคณะอักษรนะคะ เกี่ยวกับภาษา ถามว่าตอนนี้พูดรู้เรื่องไหมก็ไม่ใส่ยังไงวะ สวยยัง
คู่เก็บไว้
ใช่ค่ะ เราควรมีรูปคู่เก็บไว้
เพราะว่าเผื่อไอ้นี่ไง
คืออะไรคะ
นะ
คืออะไรคะ
เผื่อแบบเรา结婚的时候然后我们
โอ้ย 结婚也是分手，
结婚，
结婚也是分手，
然后我们发照片给人们看，
就哎
哦，我们在中国毕业。
行了， <laughs> 你穿呀，你把你衣服穿呀。
ต้องไปเอาขา
นี่นะคะนี่คือชุดพี่ปิ่น
ลอยกองแกงกองแกง
ลอยอย่างนี้ตอนกลางคืนก็คือหลอนนะ มีคนบอกว่าเราน่าจะมีลูกคู่กันนะคะทุกคน น่าสงสาร เขาบอกว่าเผื่อเวลาเลิกกันนะคะ จะได้มีลูกไปดูต่างหน้านะคะทุกคน ใช่ไหม
ใช่
มาแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์
มาแล้วครับ
and Ron Weasley ตรงนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ผมดูเป็นเด็กเรียนยัง
ไม่อะ โอเค โอ้โห อือหือ อือหือ ชีวิต
ดูเป็นเด็กเรียนยังครับเนี่ยทุกคน
ไม่อะค่ะ อันนี้ต้องเอาลงมาอีกป่ะ เออ ตีนตุ๊กแกมันอยู่ตรงนี้ไง ไหนวะ
อะไรก็ได้ถ้าใส่ชุดแล้วรีบใส่เถอะ กูน่าจะร้อน
อ่ะ โอเค ทุกคนจะบอกว่าชุดนี้นะคะ ร้อนมาก แต่ว่าเพื่อความสวยนะคะ เราจะไม่มีการเหงื่อออกใด ๆนะคะ ลืมบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าดิฉันใส่ชุดนี้แล้วก็ น้ำตาจะไหล เพราะว่าปลื้มปริ่มมากเลยนะ กลับไปนึกถึงตอนที่ตัวเองแบบ เครียดท้ออยากลาออกนะคะ ดิฉันอยากลาออกวันละ3 รอบ แต่ว่าดิฉันก็รู้สึกว่าโอ้ฉันก็อดทนเนาะมาถึงได้ มาจนได้ถึงวันนี้นะคะ ทุกคน นี่ไง จีนเลย ตรงนี้นะคะกำแพงนี้ก็คือมีความจีนมาก กำแพงนี้คือมีความจีนที่สุดแล้วนะคะ ตั้งแต่ถ่ายมา เหนื่อยมากนะคะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ร่างกายต้องการชาไทยมาก ไม่ไหวแล้วนะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะสักมื้อเดียว แล้วก็รู้สึกว่า ร่างกายขาดน้ำตาลขาดทุกอย่าง เหนื่อยมาก เหนื่อยไหมคะ โอ้ยโคตรหิวเลยอ่ะ กินอะไรดีอ่ะ กินอะไรดีคะ
เราจะไปเติมพลังกัน
ไปเติมพลังที่ไหน
อ่ะ
ไปเติมพลังที่ไหน
ที่
ละลายละละละ
โมโมพาราไดซ์
โมโม่พาราไดซ์ตอนนี้อยากกินชาเย็นอะไม่ไหวแล้ว
อเมซอน
โคตรเหนื่อยนะคะ ฮะ
อเมซอนปะ
อเมซอนก็ได้อุ้ย มีอเมซอนอยู่ตรงนี้เพิ่งเห็นนะคะทุกคนเพราะว่าดิฉันไม่ไหวแล้วนะโคตรเหนื่อยนะคะจะตายละ
เธอแมสเธออยู่ไหน
แมสของเราอยู่ แมสของมิมี่อยู่ไหน
อยู่ที่เราเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใส่ให้หน่อย
ของเรานะคะ
เจ็บตรงเนี้ยผิด ชีวิต อ่ะจะรอดไหมนะคะ
หูไม่มีนะจ๊ะ
หูไม่มีอะไร
คุณไม่มีหู
มีเอานี่ ชีวิต โอเค
วิธีใส่แมส
โอ้ยโอ้ย เหนื่อยอ่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่ถ่าย TikTok นะคะลืมถ่าย vlog มาฝากทุกคน เหนื่อยมาก อ้วกจะแตกละดีนะคะที่เอารถมาจอดตรงเนี้ยจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะคะ หมดแรงแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าบัณฑิตไม่ใช่สิฉันเป็นมหาบัณฑิตเพราะว่ามหาบัณฑิตไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินอะไรเลยนะจ๊ะกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วนะคะทุกคนวันนี้เหนื่อยมาก เดี๋ยวจะ ฝากรูปไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะเข้าไปติดตามใน IG ด้วยนะเดี๋ยวจะลงรูปไว้ใน IG นะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากทุกคนติดตาม TikTok ของดิฉันด้วยนะจ๊ะรับรองว่าบันเทิงแน่นอน ไปแล้วนะวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วจุ๊บก่อน จุ๊บนี่ <laughs> ชีวิต